ไง เป็นไปได้เหรอ มันใช่เหรอเอาไปวางให้เป็นสนิม
เบล มีอะไรวะ
ลูกค้าบอกว่าท่อ จี ไอ อ่ะของเราอ่ะมันขึ้นสนิมอ่ะเอาไปวางขายอย่างไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอพี่
ไหนอันไหนเอามาดูดิ
เนี่ยผมตัดตัวอย่างมาพี่
อันนี้เหรอ เฮ้ยเบลเองไม่รู้จริงเหรออันเนี้ยไม่ใช่ท่อของเรา จุดสังเกตง่ายๆท่อของเรานะ ดูที่แนวเชื่อมแนวเชื่อมตะเข็บและการพ่นซิงค์แนวตะเข็บดูมันแตกต่างกัน อันนี้ท่อของเรา
แล้วท่อ จี ไอ อ่ะมันสามารถขึ้นสนิมได้ด้วยเหรอพี่
ได้สิ อยากรู้ไหม เดี๋ยวเราไปทดลองกัน เดี๋ยวพี่จะพามาดูแหล่งน้ำก่อยตามพี่มา
ไปไหนอ่ะ
ตักทดสอบเออนะเดี๋ยวพาไป
โอ้
เชื่อพี่ ถึงแล้ว เบลตรงนี้ไงแหล่งน้ำที่เราจะเก็บ เฮ้ยเบลเฮ้ย ลงไปเก็บไป
พี่มันเปียกนะ
ไป นั่นนั่น
นี่ลงไม่ได้อ่ะมันเปียกมันลื่นอ่ะมันโคลนอ่ะ
นั่น เออเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ เบลโอ้โหแค่นี้เอง เหมือนกับทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
เฮ้ยพี่
เออ
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิมึงหาน้ำล้างให้พี่ก่อนดิ เลอะหมดแล้วเนี่ยน้ำเนิ้มทรายเตยเต็มหมดแล้วเนี่ย
น้ำก็ไม่มี
มา เร็วๆเข้า
เหนื่อยใจจริงๆ
อ่าเดี๋ยวล้างรองเท้ากันเออ
เอาเอาเอาให้สะอาดพี่เอาให้สะอาดล้างดีๆล้างดีๆ แจ๋ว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 นั่นแหละถูถูดีๆพี่ อ่ะหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วน้ำอ่ะ
โอเค น้ำมาจากไหนเนี่ย
เอา
มึงหาแต่เรื่อง วันๆเนี่ย ต้องตักใหม่ไหมเนี่ย
ตักใหม่
เร็ว เร็ว โอ้โหอีกแล้ว หายไปไหนวะเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วตั้งแต่น้ำปล่อยแล้วเนี่ย
ว่าไงพี่
เร็วอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห งานตลอดทำอะไรกันไม่ทำตั้งแต่น้ำปล่อยแล้ว ลูกพี่คนเดียวเลย
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวไปช่วย ไม่ไหวเลย
ตลอด
โอ้ยมาเลยสักทีต้องคิวหน่อยดิพี่
โอ้โห งานการทำไมทำ วันหาแต่เรื่อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เบล เดี๋ยวไปเอาน้ำประปามาให้พี่หน่อยเดี๋ยวเราจะได้เอาไปทดลองกัน
ได้พี่เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
อ่าโอเค กวนจริงดูดูดูท่าเดินเดี๋ยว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 เจองานสบายนี่เลือกจังเลยนะอะไรอะไรครับลูกพี่เดี๋ยวก่อนเจอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ไปมึง
เฮ้ยเขาเล่นสงกรานต์กันนี่
เปียกเต็มหัว เรียบร้อย ตั้งแต่ทิปแล้ว เป็นไงมึง
ได้น้ำแล้วไป
ได้ไปแล้วเหรอ
เราอีกแล้วใช่ไหม
นะครับและนี่คือน้ำที่เราจะมาทำการทดลองมีอยู่สามประเภทน้ำแม่น้ำน้ำประปาและน้ำทะเลจะมีผลิตภัณฑ์และสินค้าของเรามีสามประเภทที่จะมาทดลองก็จะมีในเรื่องของโซ่เหล็ก ท่อ จี ไอ และก็ผลิตภัณฑ์ระแนงนะครับซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ของไทคูนและผลิตภัณฑ์จากท้องตลาด หลังจากการทดลองเทน้ำลงไปแล้วเราจะมาดูกันว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างเรามาดูคลิปต่อไปครับ เบล เทน้ำการทดลอง